บัดนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ห้าสิบแปด ข้าพเจ้าใน Banthot Chomsawan ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปณินิพุทโธ ผู้เนหิธนมโนธานิ บารมีหิจทิสติ ยาวะชีวัง อหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปุเจมิ รัตนตยังธัมมังจารามิโสทีนา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุทราคจันตุเทวดา สัทธัมมังมุนีราชสาสุนันตุสักขโมคคัง สเคกเมจารุเปสิคิริสิขาราตเตจันนลิเกวิมาเน ทิเประเทจาคาเมตารุวนาคาเนเกหวัตุมิเกเต ภุมาจยันตุเทวาจลทลวิสเมยคคันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันโต ธัมมสวนกโลยัมหทันตาธัมมสวนกโลยัมหทันตาธัมมสวนกโลอายัมหทันตา บทที่สี่ บทสวดปุพพาคณมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปะทะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจิกิริยาคาถา นาทิเมสรณายังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวเจนะโสติเมโหตุสัพพทานาทิเมสรณังยังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวเจนะโสติเมโหตุสัพพทานาทิเมสรณังยังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวเจนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทสวดเตรัตนปนามคาถาพุทธังนะเมรัตนพุทธสเรระจิตังธัมมังนะเมรัตนพุทธวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนพุทธสุสีลทิฏฐิเอตังนะเมเตรัตนังรัตนตยวหังสัมมาสโมสริตาวัตถุวิเศษโพตังอัญโยญญาณยุตตคุณโยกวะสัพพวัตตังอสุมิตยมิปิตเทวะยถาติทันเทเอกังวินาตถิตเรสมสัมภเวนะโลเกกถาจิจจิเรนจปาตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติโททัสสัทธังวิญโยหิปันทิตาชเนหิวิชัญญรูปังโลกามหิเกหิจิกทันจุปลพนิยังเกสันจิสุทุวิธิตังคุณายกายตายะนาเมหิเยวชนะตายะสุวิสสุตัมปิ สมุปสตังมนะสิสุทธปสาทฐานังปุญญาธิกานะมะสมุตตะมะปุณณภูมังทุกขาปมุจนะโมขะสรณังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชนยัง นิพพานัสสจิกริยายุปนิสยทังสัมมากิเลสมละโสธนสิทธิยาจาสาธุหิอัฏฐะกุสเลหุปเสวนิยังปาเนหิจาปิสรณังคมนิยาเมวะตัสมาหิตังเตรัตนังสรณังคตัมหารติทิวังคณเนสุนมัสสมานาปูเจมาจาปิสัสตังสุปสันนจิตาตถานุปาริจริยาสทารตาจาปุญเยนะตัถะกุ สุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุโยเจทธรรมวินิยมเหปมาณภูโต โลกุตราภิสมุโยนิยโตสุโภชังตัสโสปนิสยจยายะอายัมปิโหโตวัตถุตเยปริจิโตสุปสาทการโร บทที่แปดนมกรสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหามลาปกโทสามังวะพุทโธสุกโตอิโมโตมาราสาปสาวินิโมจยันโตปาเปสีเขมังชนะทังวินัยังพุทธังวรันตังสีราสานามามิโลกัสสนาทัญจะ วินายกันจาตันเตชะสาเตเจยสิทธิโหตุสัพพันตรยาจาวินาสเมนโตธัมโมทัชโยวิยตัสสะโททัสเสสิโลกัสวิสุทธิมคังนิยานิโกธัมมทรสาธาเรสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังสีรสานามามิโมหปทาลังวสันตทาหังตันเตชะสาเตเยสิทธิโหตุสัพพันตรยาจาวินาสเมนโตสัทธัมมเสนะสุขตานุโคโยโลกัสสะปปุปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยจโกจาสวาคาตาธัมมังทิตังกโรเต สังฆังวรันตังสีรสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีละทิทิงตันเตชะสาเตเจยสิทธิโหตุสัพพันตรยาจาวินาสเมนโต บทที่เก้าบทสวดนโมการะอัฏฐกคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสีโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตเสวะเตนิทานะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธาสีลทิฏฐิโนนะโม โอมาตยรัตสรัตนาตยสสะทุกังนะโมโอมกติตัสสะตัสสะวัตุตยสสปินะโมการะปะภาเวนะวิกัจฉันตุปัทวานะโมการานุภาเวนะสวัสถิโหตุสัพพทานะโมการสเตเจนะวิธิมิโหมิเตชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเฆนะสติงปัญจมติหิภิกขุสเตหิสเภเหวรหันติทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยวุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายภิกขุสังหัญจะอะระโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตระโหสิอยังโคภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเฆนะสติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวรหันเตทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังหัญจยันโนนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังขมยามะอุปสังกมิตวะภควโตสันติเกปเจกคาถาภสยมาติอาทาโคตาเทวตาสยธาปีนะมภราปุริโสสมินชิตังวาปะหังปสารยปสริตังวาปะหังสมินชัยเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตา ภควโตปุระโตปตุระหังโสอาทาโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอภาสิมหาสมโยภวนาสมิงเทวกยสมกตาอาคตัมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราจิตสังขันติอาระโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอภาสิตตระภิโกสมทังสุจิตังอัตโนอุชุกามกังสุสารทิวเนตานิกเหตวาอินทริยเนรคันติปันติตาติอาระโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอภาสิเชตวากิลังเชตวาปริคัง อินทกิลังโอหะจเมเมชาเตจารันติสุทาวิมลาจโคมตาสุทันตาสุสุนาคาติอาตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังกตาเส นะเตกมิสันติอปายภูมิงปหายามโนสังเทหังเทวกยังปริปุเรสันติเตอาระโคภควาภิกขุมันเตสีเยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังหัญญาเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยถาปิไมหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกยนังนามานิกิตยสามิภิกขเวเทวกยนังนามานิ เทสิสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนาสิกโรธาภสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควะเอตถโวจา สีโลกามโนกัสสามิยถาภูมิทาสีตาเยสีตาคิริกปรังปหิตระสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทตามนาสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาภิโยปัจจสเตยตวาวเนกลิวัฏเวตโตมติเยสัทธาสวเกสสเนระเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจาตปมะกรุงสุตวะพุทธศาสสรังเตสัมปตโรโหยานังอมโนสานาทัสนังอเปเกสตมัทคุงสหสังอัฏฐสัจเรงสตังเอเกสหสนังอมโนสานามัทสุงอเปเกนันตมัทคุงทิสาสภาพุตาอหุงตันจาสพังอภิญญายาวกิตวานาจักขุมาตโตมติสัทธาสาวเกสสเนระเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิเตเยสามิกิระหิอนุปปโส สัตตสหัสสาวยาคาภุมากบวัฏวายที่มันโตจติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนังชาสหัสไสมวตายาคานานาตวันนิโนที่มันโตจติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนังสาตากิรติสหัสยาคานานาตวันนิโนที่มันโตจติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนังอิเจเตโสรสสหัสยาคานานาตวันนิโนที่มันโตจติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนัง เวสามิตาปัญจสตายาคานานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันตวันนะวันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสวิติงเวนังกุมวิโรราชหิโกวิปุลสานิเวสนังพิโยนังสตาสหสังยาคานังปเยโรปาสติกุมวิโรราชกหิโกโสปะคสมิติวนังปุริมันจติสังราชาตตารโทปสาสาติคณปนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตาสะภะโวอินทนามามาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนังทักขินันยติสังราชาวิรุณโหตปสาสาติกุมทนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตาสะภะโวอินทนามามาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะ วันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิโรปโคปสาสาตินาคณังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตาสะภะโวอินทนามามาพลาอิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมธรรมนาอภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนังอุตรัญจติสังราชากุโรตปสาสาติยคณังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตาสะภะโวอินทนามามาพลาอิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนังปุริมันจติสังราชา ปุริปุริมะปุริมาทิสังทัตตระโททกิเนนะวิโรนาโกปัจฉิเมนะวิโรปโกกุโรตระรังสังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรติสาทัตลมนะทังสุวรรณเอกบลวัฏเวเตสังมายามิโนทัสสะอกุวันจานิกาสัทธามายากุเทนโทเวเทนโทวิภูจาวิภูโตสหจันทโนกมาเสโทจักิโนคันโทนิกันโทจาปานาโทโอปมัญโยจาเทวสุโตจะมาตลิจิตตาเสโนจักันนโพนโรราชาชโนสโพ อาโคปัญจสิโคเจวัติมหโรสริยวัชสาเอเตจัญเยจาราชโนคันภาสหราชุภิโมทมนาภิกมงภิกขุนังสมิติวนังอาทาโคนาภสานาคาเวสลสาตาชากะกัมลสตระอาโคปยคาสหยติภิยามุนาตตระทาจาโคนาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภคาสมิติวนังเยนะคาราเจสหสารันติทิพาทิชปกิวิสุทธาจักขุเวหายสาเทวนามัชปตตาจิตราสุปนัยติเตสนมัง อภยันตาทานาคาราชานมาสีสุปนโตเขมมกสีพุทโธสันหาหิวจาหิอุปหายันตานาคาสุปนาสรณมกังสุพุทธัง ชีตาวจิระหเทนะสมุทังอสุราสิตาภัตโรวสวเสติทิมันโตยสสีโนกาลากัญชามหาพิสมะอสุราธานเวคสาเวปจิติสุจิติจาปหาระโทนมุจิสหสตัญจะพลิปุตตานังสเพวโรจนมกาสันนหิตวังพลิงเสนังระหุพทโมปะขมุงสมโยธานิพันนันเตภิกขุนังสมิติวนังอาโปจะเทวปัทวีจาเตโชวโยตถาขมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจายสสะสหเมตากรุณกยิกะอโคเทววิจัส เยสสีโนทัสเสเตทัสระกยสเพนานาตวันนิโนทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยสสีโนโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสวิติวนังเวนทุจะเทวสหลีจะอสมาจะทุเวยมาจะทัสสุปนิสาเทวจันทมโคปราคีตาสุริยสุปนิสาเทวสุริยมโคปราคีตานักขตานิปราคีตวาอาคูมันทวลาหากาวสุนังวสวเสโทสโกปะคาปุรินทโททัสเสเตทัสระกยสเพนานาตวันนิโนทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยสสีโนโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสวิติวนังอาทุอาทาคูสาภูเทวชลมกิสิขาริวะอริตกาจาโรจจะอุมาปุพานิภาสิโนวรุณาสาธรรมจะอจุตาจเนชกาโสเลยรุจิระอาโคอาโควาสเนสิโนทัสเสเตทัสทากยาสเพนานาตวันนิโนทิมันโตจุติมันโตวันนามันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนัง สมนามหาสมนามโนสามโนโสตมากิทาปโทสิกาอาโคอาโคมโนปโทสิกาอาทาโคหารโยเทวาเยจโลหิตาวาสิโนปรคามหาปรคาเทวะอาโคเทวายสสิโนทัสเสเตทัสทากยาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาโคเวคานัสสะสหโอทาตาไคหาปาโมคะอาโคเทวเวจักขนาสธามตาหารคชามิสกาเจยสสิโนฐานะยังอาคาปาชุนโนโยติสาเภวสติทัสเสเตทัสทากยาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนังเคมิยาตุสิตายามกาถกาเจยสสิโนสัมพิตกาลมาเสธาจติมาจะอสวานิมารติโนอาโกอาทาโกปรณิมิตาทัสเสเตทัสทากายสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนังสัทเทเตเทวนิกายสเพนานาตวันนิโนมานามันวัน นามันวาเยนะอาคันชุงเยยันเยทัสสิสาสหปวุธาชาติมคีลังโอคาตินามนาสาวังทักเคโมคตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภมปรมัตโตจะอิทิมัตโตสหะ ปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมโรติโสจะโสภคาเสมิติงวนังสหสะพระมโลกานังพระมหามหาพระมพิติทติอุปปันโนจุติมันโตปิสมากโยเยสสิโสทเสทะอิสระอคุปเจกวสวัตติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพภิกันเตสินเทเทเวสพระมเกมราเสนะภิกขมิปัสสกันหาสมัติยังเอทากันหาทาภาทาราเกนะปนมัตถุโวสมันตาปริวาเรธามโวมุจิตาโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสเยปานินาตลมหาจสรังกตวานะเพระวังยะถาภูสโกเมโกธนายันโตสวิชโกตถาโสจปัจจุทาวติสังกุโทสยังวเส ตัญจะสพังอภิญญายาวะกิตวานาจักขุมาตโตมติเยสัทธาสวเกสสเนระเตมาราเสนะภิกันดาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะตปะมะกะรุงสุตวาพุทธัสสะสสนังเวตระเกหิปะกะมุงเนสังโลมัมปิอินชยงสัพเพวิชิตสังขมาพยาธิตายสสิโนโมทันติสาภูเตหิสวกาเตชเนสุตาติ บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตัง อาเสวนาจะพลานังปณิตานันเสวนาปุชาจะปุเชนียนังเอตมังกลมุตตมังปริโรภเรสวโสจะปุเพจะกัตปุญญาตาตัสสมาปเนธิจาเอตมังกลมุตตมังพหุสัจจัน จะสิปัญจวินัยโยจะสุสิกิโตสุภสิตาจิยวจาเอตมังกลมุตตมังมตาปิตุอุปทานังพุทธาราสสังฆโหนากุลยกัมมันตาเอตมังกลมุตตมังทานัญจธรรมจาริยาจยตกานันจสังฆโหอนวัชานิกัมมานิเอตมังกลมุตตมังอารติวรติปปามัชฌปนาจะสัญญโมอปมาโทจะธรรมเมสุเอตมังคลมุตตมัง คารวจานิวะโตจะสันตุทิจักตัญโยตากาเลนะธรรมสวนังเอตมังคลมุตตมังขันติจะโสจะสัตตสมนานันจะทัสสนังกาเลนะธรรมสกชาเอตมังคลมุตตมังตโปจะพระมจาริยัญจะอริยสัจจนาทัสสนังนิพพานาสสิกิริยาจะเอตมังคลมุตตมังพุทธสโลกราเมหิจิตังยสนกัมปติอโศกังวิเรชังเขมังเอตมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกรวานาสัพพธามาปราชิตาสัพพะโสทิกัจจติตันเตสมังคลมุตตมันติบทที่สิบสองบทสวดรัตนปริตยังกินจีวิตังอิทาวาหุรังวาสเกสุวายรัตนังปณิตังนาโนสมังอติตถาคเตนะธัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุขยังเวรคังอมตังปณิตังยทัสกะสกยมุนีสมาหิโตนาเตนะธัมเมนะสมาธิกินจีธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุยัมบุทเสโทปริวานเยสุติงสมาธิมาทันตติกัญญมาโหสมาธินาเตนะสมโมนวิจติธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุเยปุคละอัฏฐสตังวสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขินยสุกตัสสะสาวกะเอเตสุทินานิมหาพลานิธัมปิสังเกรัตนังวณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุเยสุปโยตามนาสาธเนนะนิกามิโนโกตามัสสะนะมิเตปฏิปตามตังวิไคหาลาธามุทานิปุติงพุชมนายธัมปิสังเกรัตนังวณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุ ขีนังปุรานังนวังนาทีสัมภวังวิรัตตาจิตตยติเกภวสมิงเตขีนาพิชาอาวิรุณหะ อาวิรุณหิชันธานิพันติ ทีรายทายัมปฏิโพยดัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุ บทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสาสวัคอัตตาหเวชิตังไสโยยจยังอิตราปชาอัตทันตสะโพสัสสานิจังสัญญตจาริโนเนวเทโวนะคันธโพนะมาโรสหพรหมนาชิตังอปชิตังกยราตถารูปสาชันตุโน บทที่สิบสี่บทสวดเกสปุตตสูตรภาสิตามิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอธาตุมเหมาอมนุสเวนะมาปรมปรายมาอิติกิรายมาปิตากสัมปทาเนนะมาตกเหโตมานายกเหนะมาอาการปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานคันติยามาภพโรปตายมาสมโนโนคารุยะถาตุเมเหอัตนาวชนายาถาอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสาวชาอิเมธัมมาวิญโยกรหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาอหิตายาทุกขายสังวัตติอาถาตุเมเหปัจจเหยาถา ยะถาตุมเหอัตนาวชนายาถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนาวชาอิเมธัมมาวิญญูปสัทธาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาหิตายาโสขายสังวัตันติอาถาตุเมเหอุปสัมปัชวิหารยธาติ บทที่สิบห้าบทสวดอุปเนยสูตรอุปนิยติชีวิตมปยมายุงชโรปนิตัสนสันติทานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนปุญญานิกยิราธาสุขาวานิอุปนิยติชีวิตมปมายังชโรปนิตัสนสันติทานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนโลกามิสังปัจจเหสันติเปโคโยทกเยนะสังยโมวาจยอุทเจรสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายโหติยังชีวมโนปกโรติปุญญังธัมโมหเวรกติธรรมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกติงคจติธรรมจารีสัพเพสังขารานิจจติยถาปัญญายปัสสติอารานิปินทติโลเกเอสามโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอาราธิปินทติโลเกเอสามโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอาราธิปินทติโลเกเอสามโควิสุทธิยา บทที่สิบหกบทสวดอปันนกะชาดก อปันนกทานาเมเกทุติยังอโหตากิกาเอตทัญญายเมธาวิตังคันไหยาปนกังพหุงเวสรนังยติปภตานิวนานิจาอารมโลกเจตยานิมนุสาพยตาชีตาเนตังโคสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมะกมะสัพรุขาภมุจจติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังขันจะสรนังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปาทังทุกขสัจจติกมังอริยันจะอทังกิขังโทคุปสมคามีนังเอตังโคสรนังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมะกมะสัพรุขาภมุจจติ บทที่สิบเจ็ดบทสวดพระเทกรัตตคาถา อาทิตังนานาวะขมัยยนะปฏิกังเคนะคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะธาติตัมปะหินันตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันอัญจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังเหรังอสังกุปังตังวิธามะนุภโรเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอาเจวกิจจมาตปังโกชัญญมรณังโสเอพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังขรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมตันทิตังตังเวภเทกรโตติสันโตจิกเตมณีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปดบทสวดพิณหปัจเจเวคขณปาฐะชราธรรมเหชรังอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมหิพยาธิอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมหิมรณังอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพระพักจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมสโกหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปะปะกังวาทัสสะทายาโทภเวสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอามิพินะหปัจเจเวคีตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด บทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุโยชนคาถา ทุกขปตาจนิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันโตสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทาทันโตสัทธายสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาวิรตาหุนตุกจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนารักขังวันทามิสัพพโส บทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถาหันธรรมยังปฏิทานคาถาโยปนามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสนีทุเปคะเรพุทธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูจิตาโสทิงกโรนเตทาวิหารมันทะเลเทราจมัชฌานวกาจภิกขโวสารามิกาธานาปฏิวสกากามาจเรสานิกมาจอิสราสปานาภูตาสุขิตาภวันตุเต ชาลาปุชาเยปิจะอันดาสัมภวสังเสทจตาอัตโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิตุกสะกโรนโตสังขยังธาตุจิรังสตังธโมธรรมทราชปุคลสังโฆโหโตสมะควะอาทายจาหิตายจะอัมเหรกตุสัทธโมสัพเพปิธรรมจาริโนบุทิงสัมปาปุณยมะธัมเมอริยปเวทิเต บทที่ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปัตติทานคาถา Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Puññassidāni katassa yānaññāni katāni me, tesañca bhāgino hontu sattānantāppamāṇakā. Ye piyā guṇavantā ca mayhaṃ mātāpitādayo, diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā aññe majjhattaverino, sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ tebhummā catuyonikā, pañcekacatuvokārā saṃsarantā bhavābhave. Ñātaṃ ye pattidānamme anumodantu te sayaṃ. Ye cimaṃ nappajānanti devā tesaṃ nivedayuṃ. Mayā dinnāna puññānaṃ anumodanahetunā, sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino. Khemappadañca pappontu tesāsā sijjhataṃ subhā. ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำมานี้ ในเบอร์แห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ก็สัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดยังไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ